ตอนนี้เรามาอยู่ในวัดกันนะฮะ ก็เดินชมบรรยากาศนะครับ ก็เราจะรับบทเป็นคนถ่ายวิดีโอนะครับวันนี้ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครถ่ายให้เราสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นเราถ่ายให้คนอื่นนะฮะ โอเค แต่ก็ตามนั้นนะครับ เราเดินดูไปก่อนแล้วกัน จบภารกิจของวันนี้ มีแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้เองเนี่ยจบแล้วภารกิจคลิปสั้นๆ ไม่น่าจะถึง 3 นาทีมั้ง คาดเดาไม่ 3 ก็ 5 นาทีโดยประมาณ โอเคครับ คลิปจบลงเพียงเท่านี้